ประวัติเรื่องอ่างเก็บน้ำเขาเต่าซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำแห่งแรกของที่พระองค์ท่านได้ใช้ทุนทรัพย์ของพระองค์ท่านสร้างให้แก่ชุมชนเขาเต่าก็ป้าพอจำได้ตอนนั้นพระองค์ท่านก็ เสด็จแปรพระราชฐานมาที่พระราชวังไกลกังวลนะนะแล้วก็ พระองค์ท่านก็ขับรถ จี๊ปมาส่วนพระองค์ก็มาดูในภูมิทัศน์ในเขาเต่าอ่ะ แล้วพระองค์ท่านก็เห็นว่าเป็นเป็นชาวบ้านที่ขาดแคลนน้ำมาก ซึ่งชาวบ้านในขณะนั้นก็ก่อนที่จะไปไร่ไปนาไปสวนก็ต้องไปเอาแรงกันตักน้ำครั้งละครึ่งกะลาสองกะลาแล้วก็ใส่ปี๊บแล้วก็เอาแรงกันอยู่อย่างนี้เป็นประจำเลยพระองค์ท่านเห็น ราษฎรในหมู่บ้านก็เกิดสงสารก็เลยสร้างเขื่อนเก็บน้ำก็ตอนนี้ชาวเขาเต่าก็ได้ใช้น้ำที่พระองค์ท่านได้กักเป็นอ่างเก็บน้ำให้มาตลอดอะค่ะ
มันมันมีความเจริญขึ้นมาหลายๆด้าน รวมทั้งบริเวณอาคารสถานที่ บริเวณพื้นที่ทั่วๆไปสิ่งแวดล้อมแล้วแต่มันก็ดีขึ้นนะครับ ซึ่งมีพระองค์ท่านมีส่วนช่วยเหลืออยู่มากครับถนนหนทางเกิดขึ้นไฟฟ้าเกิดขึ้น สถานีผดุงครรภ์เกิดขึ้นมีน้ำบาดาลใช้
แล้วก็ศูนย์ทอผ้าที่พระองค์สร้างไว้ให้นั่นก็ได้มีอาชีพหลักให้กับกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านเขาเต่าด้วย ซึ่งพระองค์ท่าน พูดไว้ครั้งแรกว่าให้เป็นอาชีพเสริมแต่ตอนนี้ไม่เสริมแล้วค่ะเป็นอาชีพหลักเลย รุ่นป้าเป็นรุ่นแรก ที่พระองค์ท่าน ให้อาชีพพระราชทานอาชีพอันนี้ให้ซึ่งตัวป้าเองเนี่ยป้า ป้าภูมิใจและก็ยอม ยอมทำให้กับพระองค์ท่านตรงนั้นจนสิ้นลม ป้าภูมิใจตรงนี้
ตอนที่ผมเข้ามาแรกๆคือท่านเสด็จผ่านไปที่หาดทรายใหญ่ท่านก็จะชะลอรถดูหน้าโรงทอเงี้ยครับ ชะลอรถดูว่าเออเนี่ยที่ศูนย์เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ มันเหมือนอาชีพที่ มีเกียรติ มันบอกไม่ถูกครับทำแล้วมันรู้สึก ทำให้งานของพระองค์ท่านที่ ที่ ท่านริเริ่มท่านเริ่มต้นมาให้แล้วเราไปสานต่อ มันเหมือนกับว่า ได้รับใช้ท่านนะครับ
ผมคิดว่าที่นี่เป็นสิ่งที่ว่าใครใครใครมาที่ที่ที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่ารู้สึกว่า เขาจะเก็บไปเป็นอนุสรณ์ทุกทุกคนไปครับคล้ายๆว่ามันเป็นที่ จับติดหูติดตาพอมาเห็นแล้วมันมันก็แบบว่ามันลืมลืมยากอะครับผมคิดแล้วคิดอีกอยากจะมาอีกอะไรเงี้ย
เรื่องอ่างเก็บน้ำก็ตอนนี้ขนาดนี้สวยแล้วก็ได้ทำประโยชน์โดยการมีเรือแข่งทุกปีเป็นที่รู้กันทั่วไปว่าเขาเต่านี่ก็มีเรือแข่งทุกวันที่ยี่สิบห้าธันวา ทุกคนเห็นพระองค์ท่านยิ้ม ทุกคนน้ำตาไหลโดยไม่ได้นัดหมายกันเลยว่า ด้วยด้วยการที่น้ำตาไหลไม่ใช่เสียใจนะ มีความปิติและน้ำตาไหลพร้อมกันหมดทุกคนเลย ซึ่งวันนั้นน่ะไม่มีใครลืมได้เลยคนเขาเต่าไม่มีใครลืมว่า เห็นรอยยิ้มพระองค์ท่าน
พอหลังจากนี้แล้วก็ขอให้พระองค์ท่าน มีชีวิตที่ยืนยาวมีความสุขความเจริญ และเป็นที่พึ่งของ ประชาชนทั่วไป ให้นานเท่านานครับ
สาธุนะพ่อหลวงนะ ข้าพเจ้า อยากจะ ให้ ชาติบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข ที่สุดครับผมนะ ให้ร่มเย็นที่สุด เหมือนปัจจุบันนี้ก็ดีพอแล้วครับนะถ้าดีไปกว่านี้ก็ ดีล้นหลามเลยครับผมนะเพราะในหลวงท่านท่านปกป้องคุ้มครอง ราษฎร นะมีอยู่องค์เดียวนะครับในโลก
คือคนเราเกิดมาก็ต้องมีพ่อมีแม่ ผมมีพ่อมีแม่ แผ่นดินก็ต้องมีพ่อของแผ่นดินแม่ของแผ่นดิน
ถ้าวันนี้ไม่มีอ่างเก็บน้ำ คิดว่าหมู่บ้านเขาเต่าคงไม่ได้เจริญถึงขนาดนี้ พูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าป้า ยอมทั้งชีวิต เพื่อพ่อหลวง ท่านสานฝันไว้ให้กับ ชุมชนเขาเต่า